สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับตั๊กกี้อีสานพาแซ่บทาง channel อีกแล้วนะคะ กินข้าวค่ะมื้อนี้ มันไม่ใช่ช้อนเหรอพี่ มากินข้าว
เอาไปใช้ช้อนไม่ได้เหรอ
เอาใช่ได้
กินบ่ได้ไหมนะ
ว่า บอกเคยว่าเคยเอามาครบอยู่นะสามอันนะดิ
เอาไปใช้ช้อน
ใช้ช้อนมาเป็นยัง
ผมเล่นอยู่ไหน
กินบ่แซ่บ
ผมขอข้าวหลามอยู่ไหน
กินไปโลดธรรมดาทำยังไงขั้นต่อส่วนไปเลยไม่ประหยัดอ่าน เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
แล้วลูกมามาข้าว
ข้าวมันไก่
กินรอบกินแบบนี้แล้ว
รสถึงไหม
อ้วน
กินข้าวด้วย
กินหมดนะ
ชัด
กินแน่อร่อยชี
อย่ามาคู่กินกิ๊กมันจะพัง ก็อย่างนี้แหละลูก ไม่อาบเสร็จก่อนค่อยเล่น ก็นั่งก็นั่งธรรมดา จริงๆอ่ะ
อืม
เจ็บท้อง
อืม
พอแล้ว เอา
กินพริกได้
ดูไว้นิดหน่อยพอลูก อร่อย
บอกแล้วว่ากินพริกได้ มันถึงมันแปลกๆอ่ะ พอหนูมองที่กล้องมันก็ไปทางโน้นอ่ะ
ไม่แกะหมดนะ
ที่เด็ก กินเลยแน่ ใส่พริกบ่เผ็ดเนาะ ไอ้นี่ นี่ค่ะ ต่อเลยนะคะ
ดวงหางก็เห็น ไม่ต้องไปจ้อง มันชัดอยู่แล้ว
เนี่ย ขนมมันเนี่ย มันก็หาฟิล์มฝั่งนู้น
แม่อัดอยู่นะ กลัวแต่ที่เล่น
จะแสบปากเด้อ มีเยอะเลย
อร่อย น้ำพริก ลูกค้าบอกว่าแพงมันกินหมดเลย
บ๊ายบาย
กินใหญ่ไหม โอ้ย มันจะเป็นโรคบอกที่ไหนทำไมนี้ หลุดกันนะ จะเป็นโรคบอกยังไงวะ หนูจะมามืดเลยเนาะ
บึนมานี่แหละ
จะได้ดังง่ายๆง่ายๆ มันต้องทำแปลกๆมันทำงั้นไม่ดัง
เออ
อืม
ก็ธรรมชาติเกิน
มันทำยากนะ
พูดเลย อร่อย ทีเดียว เฮ้ยอยู่แล้ว พี่บอกว่าเป็น
อืม
ท้องว่างๆอยู่แล้ว
อืม
นี่ค่ะ เดี๋ยวกินพริกให้ดู ทีนี้ หนูไม่รู้สึกผิดเลยค่ะ
เอา
อืมอร่อย ติดปากบ่
ลำไย
หมด อ้าย
กินไหมเนี่ย ข้าวมันไก่
กินยาก
นักกะ ร้านอื่นเขาขาย 40 บาทลูกเบ้อเร่อเลยนะ
กินดู ไหน
เนี่ย
ที่ไหน
ร้านอื่นอ่ะร้านตรงข้ามเราอ่ะ
อืม
ขาย40 บาทลูกเบ้อเร่อเลย
นี่ก็ใหญ่ ไม่ใหญ่เนี่ย
อันนี้กั้นคือเขาเอาออกหมดไงมัดนี้
เขาบอกว่าเก็บในภูเขา
ลูกเขา ผมไปเก็บมาเหรอ เนี่ยลูกใหญ่ หวาน มันมีลูกที่ช้ำก็มีเน่า
เมื่อกี้หนูเห็นลูกเหมือนมีอะไรสีแดงๆอ่ะแบบเหมือนรอยร้าวอ่ะ เจ๊ รู้ว่าคือลูกทำหรืออะไร นี่ทำสารคดีเหรอเนี่ย
อืม
ติดคออ่ะ
ลำไยหวาน ลำไยเปรี้ยว ลำไยบานไปส้ม กินอะไร กินไก่หรือกินอะไร
กินโคโคนัท
เนาะ หวาน
หวานเกิน
อันนี้ธรรมชาติใช่ป่ะตั้งเนื้อสีนี่
อืม
อืม แม่
ฮะ
ตัดให้หนูเห็นหัวหนูหน่อยดิ
ฮะ นี่มานั่งนี่ มันเห็นที่นอน เนี่ย สวัสดีค่ะก่อนปิดคลิปละเลย
สวัสดีค่ะ
มานั่งดีๆ เอา
อู้
แคบแคบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำดีๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าไง
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊าย บาย